ช่วงนี้ก็หมดฤดูกาลแม่ค้าทุเรียนนะคะ ก็เลยผันตัวเองค่ะไปขายยำสุดแซ่บทีเดียวนะคะ เนรมิตบ้านในสวนให้เป็นร้านขายยำกลางทุ่งทุกอย่างราคาแค่ 25 บาทเท่านั้นเองค่ะ หลังสำนักงานเกษตรอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ บริเวณนั้นค่ะ นางสาววันเพ็ญแง่กลางดอนนะคะ ซึ่งอดีตเนี่ยเคยเป็นแม่ค้าขายผลไม้ตามฤดูกาลก็ผันตัวเองมาเปิดร้านยำรสเด็ดในราคาเพียง 25 บาทเท่านั้น ที่สำคัญในปริมาณเยอะเต็มจานทุกเมนูเลย พร้อมกับ มีการดื่มด่ำบรรยากาศแบบทุ่งนานะคะ เป็นนาข้าวที่กำลังออกรวงสีทองที่ร้านยำกลางทุ่งค่ะ โดยนางสาววันเพ็ญแง่กลางดอนนะคะ ก็เปิดเผยว่าปกติตนเองเป็นแม่ค้าขายทุเรียน อยู่ในตัวเมืองนครราชสีมา แต่ช่วงนี้ค่ะก็หมดฤดูกาลของทุเรียนค่ะ ได้นำเอาเงินทุนที่ขายทุเรียนเนี่ยแหละ มาเปิดร้านขายยำ ส่วนสูตรน้ำยำตนเองได้ศึกษาจาก YouTube แล้วก็นำมาปรับปรุงนะคะ เป็นสูตรของตัวเอง ลองทำให้คนในบ้านแล้วก็เพื่อนๆลองทานกันดู จนกระทั่งทุกคนบอกว่าโอ้โหรสชาติอร่อยนะคะ จึงได้ปรับปรุงพื้นที่รอบบ้านตัวเองนี่แหละ เพราะมองว่าบรรยากาศค่อนข้างดีเย็นสบาย แล้วก็ติดกับทุ่งนา มีสระบัวให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปด้วย อีกอย่างนะคะ ตนเองไม่อยากจะเสียค่าเช่าร้าน เพราะว่ายังไม่รู้ผลตอบรับจากลูกค้าว่าจะดีหรือเปล่า ส่วนราคายำจานละ 25 บาทเท่านั้นเอง เพราะมองว่าเป็นราคาที่ลูกค้าจะเข้าถึงได้ง่าย เป็นวิธีดึงดูดลูกค้าอีกทางหนึ่งค่ะ เนื่องจากคนในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร มีรายได้น้อย นอกจากนี้ที่ร้านก็ยังมีอาหารตามสั่งเป็นเมนูทางเลือก เพิ่มให้กับลูกค้าในราคาจานละ 40 บาทเท่านั้นค่ะ
ขายทุเรียนอยู่ในเมือง แล้วก็ปีที่แล้วหนูก็ขายอยู่หน้าสวนภูมิรักษ์ก็คือขายเป็นแบบว่าแกะวางขายให้ลูกค้าเลือก อย่างเงี้ยค่ะ พอทีนี้ หมดหน้าทุเรียน ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรดี ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถือเงินก้อนเนี้ยก้อนสุดท้ายที่ได้จากทุเรียนเนี่ยมาลองลงทุนดู คืออยากมีร้านเป็นของตัวเอง ก็เลยคิดค้นว่า เอ้ย ลองเปิดร้านยำดูไหม แล้วก็ ทำในราคาแบบว่า ไม่แพงมากลูกค้าสามารถกินได้ แล้วก็มันคืออยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอะต่างอำเภออะพี่ แล้วทีนี้แบบว่าคนต่างอำเภองบเขาก็จะไม่เยอะเท่าคนอยู่ในเมืองใช่ไหมคะ ก็คือแบบว่าให้เขาแบบได้กินในราคานี้ ถ้าลูกค้าสนใจอยากลองชิมนะคะ ก็เชิญแวะมาได้ไม่ว่าจะพื้นที่ไหนอำเภอไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองมาชิมน้ำยำดูนะคะ ก็คือแบบรสชาติจะโอเคไหมถูกปากไหมลองมาชิมกันได้นะคะ ร้าน ก็ขายไม่แพงราคาก็กันเองไปเลยอะค่ะ ร้านอยู่ที่ หลังสำนักงานเกษตรอำเภอโนนไทยอะค่ะพี่ร้านยำกลางทุ่งค่ะ ร้านจะอยู่ที่ตั้งอยู่ที่บ้านเลย เราจะเห็นป้ายร้านยำอยู่ฝั่งขวามือตรงทางเข้าติดกับสำนักงานเกษตรอำเภอโนนไทยอะค่ะเลี้ยวเข้ามา100 เมตรก็จะเจอร้านเลย ค่ะ
ใครอยากไปลองทานนะคะ สามารถเดินทางไปได้ที่ร้านยำกลางทุ่ง ตั้งอยู่หลังสำนักงานเกษตรอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เลี้ยวลงมาประมาณ 300 เมตรนะคะ ร้านนี้เปิดทุกวันตั้งแต่ 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาก็คือ เปิดตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะถึง 4 ทุ่ม มีเมนูยำหลากหลายเมนูให้เลือกค่ะ ในราคาแค่จานละ 25 บาททุกเมนูเลย ส่วนเมนูอาหารตามสั่งก็ราคาจานละ 40 บาทเท่านั้นเหมือนกัน หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถที่จะสำรองที่นั่งนะคะ สั่งอาหารไว้ก่อนก็ได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 090-829-209 ค่ะ 090-829-209 นะคะ